ใคร มันต้องอยู่โดยบรรทัดฐานของความเป็นจริงไม่มีตอหลดตอแหลเหมือนคนบางกลุ่มบางจำพวก วันนี้นะครับพี่น้องครับ สิ่งที่ได้รับเกียรติ คือทางเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ส่งเจ้าหน้าที่เข้าแจ้งความตำรวจกองปราบจับกุมตัว พี่น้องกวปของเรา ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ งวดแรกหวยออกที่4คน งวดต่อไปเตรียมตัวไว้เถอะพวกเจ้าทั้งหลาย วันนี้เรา